สุดมาก เตี๋ยวเนื้อต้องแบบนี้ การภูเขา นี่ จวดก่อนเลยครับผม ดับร้อน โอ้นมไหมใส่กรอกมัมเพียบเลย แต่วันนี้เขาจะไปสารคามอยู่ ไก่ย่างก็มีนะครับผม สวัสดีครับผม นะครับร้านเนื้อแซ่บสุดกาฬสินธุ์ต้อง กำนันบุญส่งครับก้อยนี่สุดยอดเลย โอ้แซ่บมากครับก๋วยเตี๋ยวไหม ว้าว ครับ เติมถั่วลงไป หมดเลย ส้มครับ โอ้ พริกจะโผล่ขึ้นมาในนี้เต็มเลยนะครับนี่ นี่ เสียใจแล้ว คุณพี่ครับผมเป็นน้องซ้ายของกำนันบุญทรงครับมันเสียพอดีว่าจะมาเล่นน้ำพีวันนี้ครับตั้งใจมามากเลย เป็นไรครับ รักเหมือนเดิม สุดมาก เดือดจริงไงวะ โอ้เตี๋ยวแซ่บมากครับผมขูดมาเองเลยนะครับนี่ เมืองจีนเมืองญี่ปุ่นหลายจนอยากได้น้ำใหม่มาใส่ใน ก๋วยเตี๋ยวครับผม ยังเบิกต้ม หนอนางดินที่สาเอิญ ครับ เดี๋ยวคำใหญ่ๆครับผม ขีบอะไรอีกเทือ ดูครับเตี๋ยวเนื้อซินโต เตี๋ยวเนื้อต้องแบบนี้ อื้อหือ หอม เนื้อดีมากเลยนะครับรอ อื้อหือ อืม พึ่งเดี๋ยวครับ อื้อหือ โอ้โหเนื้อกับแก้มชั้นดีเลยนะครับเนี่ย อื้อหือ แซ่บมาก อร่อยอย่างมากมายมหาศาลโอ้โห ลองหนอนนางบิน อื้อหือ กัดภูเขา อื้อหือ อื้อหือใช่ครับ ต้องราดน้ำแบบ เข้มข้นด้วยมันแซ่บครับผม อื้อหือ ว้าวมาก ครับข้างล่างเป็นน้องแอร์ครับแกมานั่งกิน ก้อยกับต้มปลานิ้นแซ่บมากเลย ถ้าอยากได้กินก๋วยเตี๋ยวเนื้อแซ่บแนะนำเลยนะครับผมบ่ได้ย่องนะครับแบบแซ่บจริงมากเลย เส้นนี่พอดีมากเลยครับ ใส่ลงไปแล้วก็ไหลขึ้นมา อื้อหือ อื้อหือ สุดยอด ต้องมอมๆแบบนี้